กำฝ่ายใต้หอดีผีเป็นเข้ากำฝ่ายเหนือผู้ผาใดผาดังกำฝ่ายซ้าย จู่จอดหอดกรุงศรีอยุธยากำฝ่ายขวาหอดสันภูดงไม้แบงแดนเขตเวียดนามเป็นเขตทั่วประเทศอาณาจักรล้านช้างกว้างใหญ่ไพศาล ดอมพุงข้าทั้งหลายทั้งหญิงชายและหนุ่มเท้าพุงบ่าวสาวและพุงเอาอาและพ่อแม่พุงเฒ่าแก่และลุงตา ตาทั้งพระมนาและถอยข้าจุกทวนนาพุงมูเศรษฐี กับทั้งบัณฑิตและนักปราชญ์เจ้าคุณมุนนายมาพำพร้อมยกนิ้วน้อมกับถวาย ให้แก่เจ้าแม่ไม้สักหลักเมืองยศบุญห่วงตุ่มไฟฟ้า ทุกแห่งลาในขอบเขตคันธสีมา อาณาจักรลาวาสร้างวันในหอยในพันบรรพบุรุษนำพาประเทศชาติได้สืบต่อ ต่อกันมาพุงขาทั้งหลาย ทางราชบ้านเมืองก็อยู่กับเสมสีสำราญสวัสดีในทุกแห่งห้อง ฝูงหมู่ป่าชาและขอข้าเทิน วันนี้พุงข้าทั้งหลายพ่อเมื่อมาหอลาดูปีแทนทายถือราศีคงกับวันพฤหัสออกหมายสิบสามค่ำเดือนสิบสองราศีพจิกมา พุทธสังกาลวงไปได้สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นมือแทนไทยตั้งคุมชุมพลหลักเมืองมาฮอดมีที่จอดจัดท่านำเอาเครื่องสมโพธิสักการะบูชามาพำพร้อม ผ้าสังเวยทางเก่ามีมากมายนานาพันลายลามีน้ำส้มน้ำหวานน้ำตาลและน้ำอ้อย ข้าวต้มและข้าวหนมกล้วยสุกและข้าวอ่อนหวานดีทุกเยื่อง มาถวายให้เจ้าแม่มาเฮสักหลักเมืองทั้งปั๊มปอมเสนาอามาตย์บริวารเจ้าแม่มาเฮสักหลักเมืองทุกอย่างทุกประการนั้นเถิน อีกประการหนึ่งผู้ข้าขอถวายเครื่องแผ่ผ้าผู้สาพร้อมสามใบบินเบียงคิงกับทั้งเครื่องประดับเอยองที่สองพร้อมพำมวล ขันผู้พร้อมผู้พันมีทุกสิ่งสรรพสิ่งพร้อมย่อมมอมมอบถวายเจ้าแม่ เจ้าแม่เถิน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอยกยืนนิ้วบูชากาบังคมขอพรชัยประเสริฐศรีใสแก้ว ขอให้มีอายุวันนะสุขภาละทุกทนนาปวงชนลาวทั่วประเทศ ทุกเหตุหายอย่าได้มาพันทุกมันหายอย่าได้มาเบียดขัดข้องขัดใจทุกอย่างนั้นเถิน โกธาอันทวนหนึ่งขอให้พุงผู้ข้าเสือสายแนวล่าทั่วอาณาเขตล้านช้าง มีจิตใจต่อศีลธรรมมีความหักคอมีความสามัคคีร่วมหักความสังสา พัฒนาประเทศชาติบ่ให้ขัดแคล้วมามัว ให้เจริญกันกุงหุ่งเฮืองไปทั่วอาณาจักรล้านช้าง เพื่อพันธัญญาหารและเขากายหน้าให้อุดมสมบูรณ์ดีทุกอย่างแด่ก็ข้าเทิน โกธาอันทวนสองขอพรอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกับเจ้าแม่มิ่งไม้สักละเมือง
นะบัดนี้ข้าพเจ้าสิพาท่านผู้ชมออกไปทางนอกนอกฟังอยู่นอกเพิ่นก็ได้
ให้ท่านปังมูเจ้าผู้นำเขาของเมืองท่านผู้นำพาประเทศ ในองค์เกตอาณาจักรสร้างขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์งอกงาม
ก็มีพุทธศาสนิกชนทยอยกันมาบ่ได้ขาดสายน้อยก็
ไปด้วยอายุวันนะสุขภาลามีจิตใจหักคอ
ทยอยกันมาบ่ได้ขาดสายมา ไปบูชา
หิตของเขาสิบสองของสิบสี่เป็นหิตเขาปกเงาแห่งปฐมทศธรรมแผ่นดินเขา
เนาะพระยาแม่ศรีเมืองก็คือและพระพุทธศาส พระพุทธเจ้าเนาะ ตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป
มี จิตธรรมบ่ประมาทแด่ก็ข้าเถิด โกนทางอันพรรษาขอแก่พระวัดเจ้าจงมีไม้สักละเมืองเจ้าแม่ ขอให้แผ่เมตตา ปกป้องคุ้มครองพื้นแผ่นดินภูมิประเทศ ทั่วคงแก่อาณาจักรล้านช้างอย่าได้มีศัตรูหมู่อามิตร ทั้งภายในและภายนอกมาเกณฑ์ขาหาวีชิงแข่งขันเอาดินดอนตอนยา บ่ให้มีจิตใจกบฏคนเลี้ยวปะปังนั้นเป็นบาปจงกำจัดปัดเป่าให้เหินห่างให้หนีและก็ข้าเทินสาธุ สาธุสาธุ อยู่นอกตีของอันนี้เด้อ เก้าบาท เนาะ
ว่าอันนี้แม่น เนาะธาตุเก่าแก่ที่สุดเพิ่นเอา
ศูนย์ธรรมตังปัจจัย นะโมตัสสะ
เอา เพิ่นเอานำเอาหินเป็น
ภะคะวะโต
ภูเขาไฟมาตั้ง
อะระ โต
เนาะมาตั้งมาเฮ็ดแต่ว่าภูเขาไฟอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่บ่มีแต่ว่าข้าพเจ้าก็จำประวัติบ่ได้ที่พยายามซอกหาประวัติก่อนเด้อ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ชม ว่าหินที่เพิ่นเอามาก่อนี่
อะระหะโต สัมมา
มันเอามาแต่ปีใด
สัมพุทธัสสะ
เนาะ แล้วก็เอามาแต่ไสเนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อันนี้มันรูปอัน
สุทธินัง
รูปยาแม่ศรีเมืองเนาะ
วัตเมธานัง
ยาแม่ศรีเมืองเป็นเจ้าหลักเมืองเนาะ
ทานังเม ปาริสุทธัง
แล้วก็ พระพุทธรูปเป็น
อาสวะขยวหัง
เนาะ ตางหน้าให้ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ
นิพพานา สังคตังโหตุ
แม่ศรีเมืองเป็นเจ้าหลักเมืองของหลักเมือง
อนาค เตกาเล
เพิ่นจึงค่อยเอิ้นว่า
วัตถุทาน
วัดศรีเมืองรัด
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
วัดยาแม่ศรีเมือง
ได้ถวายดีแล้ว ขอจงเป็นวัตถุทาน อันบริสุทธิ์
พุทธศาสนิกชนก็
ขอจงถึงซึ่งความสิ้นไป
พากันหลั่งไหลกันมาบ่ได้ขาดสายเนาะ
แห่งอาสวะกิเลส
เพราะมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้องามยามดีมื้อ
เครื่องดองสันดาน
ที่ว่ามื้อเพิ่นบวง
ขอจงถึงซึ่งพระนิพพาน
ที่ว่าเป็นมื้อเพิ่นบวงสรวงแท้ๆล่ะของประจำปีละปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียวเด้
ในอนาคตกาล เบื้องหน้านั้นเถ
เนาะบวงสริวง
น อิมานิ
ในมื้อในมื้อบุญวัดศรีเอ่อบุญวัดศรีเมืองเป็นมื้อนี้ล่ะมื้อมื้อเริ่มต้นเนาะ
มะยังพันเต ปัจจย ทานัง
เริ่มต้นเนาะ
สัพปริวารัง
พระเจ้าเริ่มต้นแท้ๆแห่พระสอบพระศาสตร์มื้อเช้าหั้นมีการตักบาตรยานน้ำอยู่วัดศรีเมืองเนาะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ
แล้วก็แห่พระศาสตร์หั้นไป เออ
สาธุโนพันเต
อัน เว้าข้ามไปมื้อแลงนี่จะมีการแห่พระศาสตร์เนาะแห่พระศาสตร์จูดบั้งไฟบูชมบูชา
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ยาแม่ศรีเมืองเนาะ
ปัจจยทานานิ
อ่า แล้วมื้อเช้าหั้นมีการตักบาตรตักบาตรยานน้ำแล้วก็แห่พระศาสตร์ไป
สัพปริวารัง ปฏิคันหาตุ
อันน่ะ
อัมหากัง
อันน่ะวัดหนองบอนเนาะไป
ทิคารตัง
ไปท่อนกันไว้อยู่วัดหนองบอนเนาะมื้ออื่น
หิตายะ
ตอนบ่ายหั่นหลังจากมื้อฮื้อ
สุขายะ
ตอนเช้าจึงค่อยแม่น
ข้าแต่พระสงฆ์องค์เจริญ
จึงค่อยแม่นการ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ตักบาตรอัน วัดธาตุหลวงใหญ่เนาะ
ขอน้อมถวาย ยังบังปัจจัย
อืม
แด่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงหับ ยังบังปัจจัย
พุทธศาสนิกชนบ่ว่าแต่ชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะก็แม่น
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโย
ได้
ชน์
หลั่งไหลกันมาบ่ขาดสาย
และความสุข
เนาะ
ความเจริญ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดกาลนานเท
ชาวต่างประเทศเขาเจ้าจะจำแนกบ่ได้ว่าเป็นชาวหยัง
ิน สาธุ
ชาวไทยชาวเวียดนามชาวจีนชาวหยัง
สาธุ สาธุ
บ่บ่สามารถจำแนกได้เนาะ
อนุโมทาม
เพราะว่ามันิ เอเชียเฮานี่มันหน้าคือกันนี่จำแนกบ่ได้อุ๊ยโทษที
ต่อไปเจริญพรทางฐานบุญมีหรือว่าท่านบีเตรียมสัญญาจักรพร้อมด้วยครอบครัวได้ขึ้นถวาย บางปัจจัย ທາງທ່ານເຈົ້າເມືອງ ພ້ອມທັງທ່ານເຈົ້າເມືອງ ທ່ານເອກສົງຄາມ ທຳມະວົງ ຄະນະປະຈຳພັກນະຄອນຫຼວງ ເລຂາພັກເມືອງ ເຈົ້າເມືອງເມືອງສີສັດຕະນາກ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ອາຈະເລີນພອນທ່ານ.
ເຮົາກໍໄຫວ້ພະໄປພ້ອມ ແລ້ວກໍຊົມອັນນ່າບັນຍາກາດໄປພ້ອມ ເນາະ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ
ສາ ທຸ
ຢູ່ ຕ່າງປະເທດໄດ້ເຫັນ ໄດ້ ຊົມນຳກັນນີ້ແຫຼ ະ
ສ າ ທ ຸ ສາທຸ ອະນຸໂມທາມິ. ຕໍ່ໄປເປັນສິລະວັດນຳພາຄາລະວະຮັບພອນຈາກຄະນະນຳສົງ.
ຂໍເຊີນບັນດາທ່ານທັງຫຼາຍ ຈົ່ງພ້ອມກັນຄາລະວະຮັບພອນ กายเยนะวาจานาวาเจตัสสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังตะลันตะเลสังวาลิตุงวะพุทเท กายเยนะวาจานาวาเจตัสสวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง ธัม จยันตังตะลันตะเลสังวาลิตุงวะธัมเม กายเยนะวาจานาวาเจตัสสวา สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังตะลันตะเล สังเค
พาย่างไปทางด้านด้านหลังของสิมวัดเนาะ
วาริวังปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
จะมีพระพุทธ
อิทิตังปฏิลังตุหังกิปะเมระสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปะจันโต
รูปเนาะแล้วก็มีเพิ่นธุดงค์เนาะ พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นธุดงค์เนาะ
ปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
อันนี้แม่น อันนี้แม่นเพิ่น นาง
สันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเตภ
อันนี้นางอับ
วันต วันต
อับสอนเด้อนางอักสร
รายโย สุ
อันคันสิแปลลาวแม่น
เท กา ยุโก
นางกินนารีนารอนนี่แหละ
ภ วะ อภิวันต
เพิ่นเป็นนางที่จะมาฟ้อนรำ
นะ เน
ทำเพลงให้กษัตริย์เนาะ
ส เน
อันนี้
จังวัฏ
แม่น สมัยก่อน
ปัจจายโน
พุทธศาส
จัตตาโร
นามันก็เคียงคู่ไปกับอัน
ธรรมา
อั ກະສັດເນາະ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊີວິດຫັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ອັນເຈດີເຈັດຊັ້ນນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ເພິ່ນນຳມາໄວ້ໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ ມັນກ່ຽວຂ້ອງກັບອັນນ່າທາງທາງພຸດທະສາສະໜາຂອງຈີນເນາະ ຂອງຈີນຫຼືຂອງຫວຽດນາມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ติยตโยอายัญจะปะทังกินาตินาสังฆมิสปฏิเทกติกาลตังวิตยสันตนาโสโอปะกัมโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาโพสจักตาอุลาลังภิกขุนามานุ
ອັນນີ້ຫໍໄຕເນາະ ຫໍໄຕເພິ່ນກໍລອກອອກມາຈາກອັນຫໍໄຕຂອງວັດສີສະເກດນັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດເປັນຫໍໄຕ ຫໍໄຕໝາຍເຖິງວ່າເພິ່ນຈະເກັບອັນນ່າ ອັນນັ້ນເກັບອັນອັນນັ້ນອັນຫຍັງ ຄຳສັ່ງສອນຂອງພະພຸດພະໄຕປິດົກຫັ້ນນະ ເພິ່ນເກັບອັນໃບລານທີ່ວ່າເພິ່ນບັນທຶກຄຳສັ່ງສອນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ເກັບໄວ້ໃນຫໍໄຕນີ້ຫັ້ນນະ ຫໍໄຕເກັບໄວ້ໂດຍທີ່ວ່າພວກເຂົາເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ ແມງໝອກແມງໄມ້ເຂົ້າໄປໄວ້ ເພິ່ນຈະມີຢາເນາະ ຂ້າ ແລ້ວກໍມີຢາບໍ່ໃຫ້ມີຄວາມຊຸ່ມເນາະ ໃຫ້ອັນນ່າ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າຫໍໄຕ.
ຕໍ່ໄປຂໍຖືເປັນກຽດຈະເລີນພອນທ່ານເດດສົງຄາມ ທຳມະວົງ ຄະນະປະຈຳພັກນະຄອນຫຼວງ ເລຂາພັກເມືອງ ເຈົ້າເມືອງເມືອງສີສັດຕະນາກ ໄດ້ຂຶ້ນໄປຫົ່ມຜ້າຫຼັກເມືອງ. ຈະເລີນພອນທາງທ່ານຫຽມ ພົມມະຈັນ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະການນຳຂັ້ນເມືອງ ທ່ານຄຳປະສິດ ເທບວົງສາ.
ໂອ້ ມີແມ່ນລະ ຂ້າເຈົ້າເວົ້າຖືກ ມີທ່ານຫຽມ ພົມມະຈັນ ຂໍຂ້າເຈົ້າຈື່ໜ້າເພິ່ນໄດ້ດີ ເພິ່ນເປັນອາຈານສອນຂ້າພະເຈົ້າເດ້ ສະໄໝຂ້າເຈົ້າເປັນເດັກນ້ອຍ ສິບສີ່ ສິບຫ້າ ປີ ຖືກຕ້ອງ.
ເຖິງແມ່ນມີແຕ່ຍາດໂຍມ ແມ່ນມີແຕ່ພໍອອກໄດ້ຂຶ້ນໄປທາງດ້ານເທິງ. ຈະເລີນພອນເດີຄະນະການນຳຂັ້ນເມືອງ. ຕໍ່ໄປມອບໃຫ້ພິທີໂຄສົກທາງພະອາຈານສົມພອນ ວິໄລພົມ.
เจริญพรท่านออกตนญาติโยม ตอนนี้สำหรับพิธีการถวายเครื่องบูชาหลักเมืองก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปเจริญพรทางแขกการนำได้ขึ้นประดับผ้าหลักเมือง สำหรับพระตนญาติโยมของพวกเราก็ให้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อรอท่าให้ทั้งคณะการนำท่านเจ้าเมืองพร้อมด้วยคณะและคณะจัดตั้งบ้านได้ประดับผ้า.